กฎหมายเกี่ยวกับ ข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรม นั้นสำคัญสำหรับทุกคน อย่างไร นะครับ วันนี้เป็นเรื่องกฎหมาย ที่ ตามขึ้นมาจากนายทุนหรือผู้ที่มีอำนาจต่อรองสูง เหนือกว่าเรา โดยใช้กฎหมายให้เรานั้นทำนิติกรรมหรือว่าสัญญานั้น ลงไปแล้วเรามีแต่ฝ่ายเสียเปรียบในขณะนั้น แล้วก็สัญญานั้น เมื่อมีการต่อสู้คดีจะสามารถที่จะใช้บังคับได้ทั้งหมด หรือใช้ไม่ได้เลย หรือใช้ได้บางส่วนเท่าที่เป็นธรรม นะครับ กฎหมายเกี่ยวกับ ข้อสัญญาข้อตกลงที่ไม่เป็นธรรมนั้น สามารถที่จะต่อสู้ได้ไหม หากเราเห็นว่าข้อสัญญานั้น ไม่ถูกต้อง มีคดีเรื่องหนึ่งนะครับ มหาลัยได้เปิดรับนักศึกษา เข้าเป็นมหาลัย ฝ่ายพยาบาลโดยเฉพาะ แต่ในขณะที่ เปิดรับสมัครและเข้าเป็นนักศึกษาครั้งแรกนั้น โดยไม่ได้แจ้งให้นักศึกษา ทราบว่า เมื่อเป็นนักศึกษาแล้ว ได้ทุนเรียนฟรีจะต้องทำงานให้กับมหาลัยเป็นระยะเวลา 3 ปี ตามที่มหาลัยกำหนดว่าจะต้องทำงานที่ไหนอย่างไร เมื่อตนเองมหาลัยไม่ได้แจ้ง นักศึกษาก็เข้าไปศึกษา แล้วก็เข้าเรียนได้ 2 ปีกำลังจะจบ มหาลัยปีที่ 2 เข้าเป็นนักศึกษาปีที่ 3 มหาลัยก็นำเอกสารมา 2 ฉบับให้นักศึกษาลงชื่อ ฉบับแรกเป็น เอกสารลงชื่อเป็นนักศึกษาของมหาลัย ฉบับที่ 2 เป็น สัญญาที่ให้นักศึกษาลงชื่อว่าเมื่อจบจากมหาลัยแล้วจะต้องมาทำงานให้มหาลัยเป็นระยะเวลา 3 ปี ตามที่มหาลัยเป็นผู้กำหนดเป็นผู้เลือกว่าต้องทำที่ใด ต้องทำที่ไหนทำอย่างไรทำระยะเวลาเท่าไหร่ หลังจากนักศึกษาเรียนจบ ก็ไปทำงาน ให้กับมหาลัย ไม่ถึงปีก็ลาออก เมื่อลาออกมหาลัยก็ ยื่นหนังสือให้นักศึกษาไปทำงานหรือชดใช้ค่าปรับ กับบุคคลที่เข้ามาค้ำประกันเป็นเงิน 400,000 บาท นักศึกษาก็ไม่จ่าย คนค้ำประกันก็ไม่จ่าย ก็มีการยื่นฟ้องต่อศาลมหาลัย การต่อสู้คดีก็มีการ สืบพยานและต่อสู้ มหาลัยก็ได้เบิกความว่าขณะที่ตนเองเปิดรับนักศึกษาเรียนพยาบาลโดยเฉพาะนั้นไม่ได้แจ้งให้นักศึกษาทุกคนทราบว่ามีข้อจำกัดเกี่ยวกับการทำงาน 3 ปีนั้นตามที่มหาลัยเป็นผู้กำหนด เพิ่งมาแจ้งตอนที่นักศึกษาเรียน จบปีที่ 2 กำลังจะขึ้นไปเป็นนักศึกษาปีที่ 3 ว่าต้อง เป็นการบังคับว่านักศึกษาต้องทำงานให้กับมหาลัยเป็นเวลา 3 ปีตามที่มหาลัยเป็นผู้กำหนดทุกอย่าง ขณะนั้น นักศึกษาซึ่งเป็นจำเลยในขณะนั้นก็ได้เบิกความว่าหากตนเองรู้ว่า เมื่อเข้ามาเรียนที่ มหาลัยของโจทก์แล้วตนเองนั้นจะต้องถูกบังคับ ว่าต้องทำงานชดใช้เป็นระยะเวลา3 ปีตามที่ มหาลัยเป็นผู้กำหนดตนเองก็จะไม่มาเรียนที่มหาลัยแห่งนี้ ซึ่งการที่ มหาลัยได้นำสัญญามาให้นักศึกษาลงชื่อ ในขณะที่เรียนอยู่ ชั้นปีที่2กำลังจะขึ้นไปปีที่3นั้นถือว่าเป็นการ บังคับ หรือว่าเป็นการบีบให้นักศึกษานั้นจำต้องยอมลงชื่อเพราะว่าหาก นักศึกษาไม่ยอมปฏิบัติตามหรือไม่ยอมลงชื่อนั้นนักศึกษาก็ต้องออกจากมหาลัยหรือต้องไปศึกษาที่มหาลัยอื่นซึ่งเป็นการเสียเวลาและ ไม่รู้ว่าจะสามารถไปเรียน ต่อจากมหาลัยอื่นได้หรือไม่ หรือไม่อาจที่จะจบจากมหาลัยดังกล่าวได้ ถือว่าเป็นข้อสัญญาดังกล่าวเป็นข้อสัญญาที่ไม่ถูกต้องและเป็นการเอาเปรียบนักศึกษาเป็นอย่างมากที่นักศึกษาไม่สามารถที่จะเลือก ทำงาน ในสถานที่ตนเองต้องการได้ถือว่าเป็นการจำกัดสิทธิและเสรีภาพในการประกอบอาชีพ ของบุคคล ศาลก็ได้ฟัง คำเบิกความของทั้งสองฝ่ายก็เห็นว่าสัญญาดังกล่าวเป็นข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรม แก่นักศึกษาและผู้ค้ำประกันดังกล่าวในเงินวงเงินไม่ 400,000 บาท ก็ได้มีคำวินิจฉัยว่าสัญญาดังกล่าวนั้นไม่สามารถใช้บังคับกับนักศึกษาได้ ศาลก็เลยพิพากษายกฟ้อง นักศึกษาไม่ต้องทำงานให้กับมหาลัยเมื่อนักศึกษาไม่ ต้องทำงานให้กับมหาลัยพิพากษายกฟ้องแล้วจำเลยที่2ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันก็ไม่ต้องรับผิด ต่อโจทก์มหาลัยด้วยเพราะเมื่อลูกหนี้ ไม่ต้องปฏิบัติตามสัญญาผู้ค้ำประกันก็หลุดพ้นจากความรับผิดไปโดยอัตโนมัติ นะครับ ในคดีดังกล่าวก็ได้สรุปให้เห็นว่า แม้เราเป็นนักศึกษาก็จริงเราได้ทำสัญญาดังกล่าวก็จริง หากมหาลัยนั้นได้แจ้งให้กับนักศึกษาทราบว่าในขณะที่เป็นนักศึกษาปีแรกหรือไปสมัครหากเป็นนักศึกษาเขาจะต้องทำงานให้กับมหาลัยเป็นระยะเวลา3 ปีเมื่อเรียนจบ นักศึกษาก็จะได้มี การ วินิจฉัยหรือพินิจพิเคราะห์หรือคิดทบทวนว่าตนเองนั้นจะเลือกมา เข้าไปเรียนที่มหาลัยไหน ดีกว่ากัน แต่มหาลัยดังกล่าวนั้นไม่ยอมแจ้งให้นักศึกษาทราบเพิ่งไปแจ้งเอา กำลังจะขึ้นเป็นนักศึกษาปีที่3เหมือนกับเป็นการบีบ เข็นบังคับว่าหากคุณไม่เรียนคุณก็ต้องออกหรือต้องหาที่เรียนใหม่ นักศึกษาไม่มีทางเลือกก็ต้องลงชื่อ เป็นการบีบบังคับให้นักศึกษาลงชื่อ ถือเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพเมื่อเรียนจบ ในการเลือกสถานที่ทำงาน ดังกล่าวเป็นข้อสัญญาที่ไม่สามารถใช้บังคับได้ นะครับ ก็หลุดพ้นศาลก็ยกฟ้องนะครับ สัญญาต่างๆที่เราทำไป หรือ อาจจะกำลังทำอยู่ ในปัจจุบันนะครับ หากเราเห็นว่าสัญญานั้น เป็นสัญญาที่เอาเปรียบ เป็นสัญญาที่ไม่ถูกต้อง เป็นสัญญาที่ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้ และสัญญาดังกล่าวนั้นอาจจะเป็นสัญญาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ขัดต่อกฎหมาย ความสงบเรียบร้อย หรือเป็นการเอารัดเอาเปรียบ มากจนเกินไปสามารถที่จะต่อสู้คดีได้นะครับ หากท่านมีปัญหา ในเรื่องดังกล่าว ในเรื่องสัญญา ในเรื่องนิติกรรม ถูกเอาเปรียบถูกโกง ถูก หลอกลวงหรือไม่รีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จัก แต่หากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้การปรึกษาครับ สวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.